ครับ มันจะมีคำพูดที่ว่าทำไมมอไซค์ไม่วิ่งซ้ายนะครับ เวลาเกิดพวกอุบัติเหตุอะไรครับ อยากให้ดูเลนซ้ายของประเทศไทยนะครับ มันไม่เหมือน เลนซ้ายประเทศนอกนะครับ ดูจากเนี่ย ผมขับไปทำงานทุกวัน ผมก็เจอแต่รถจอดที่เลนซ้ายเนี่ย มันจะมาจอดเต็มเลนเลยครับ เจอรถสวนบ้างก็มี รถจากซอยบ้างก็มี คือจะให้ขับซ้าย ผมเป็นคนขับซ้ายตลอดนะครับ แต่ว่า มันก็เสี่ยงครับ ทุกวันขับซ้ายครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับนี่ผมวิ่งตรงตลาดบางใหญ่นะครับ รถมันก็ติดอยู่แล้วนะครับ นี่ทิมมาแล้วครับ ผมก็เบิ้ลไปทีนึงครับ เสียงแตรผมดังนะครับ แต่เขาเปิดกระจกออกมาครับ ไม่รู้ว่าเปิดมาทำไม แต่ว่า ถ้าเปิดมาขอโทษนี่ผมยินดีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้จอดคุยกันนะครับ หวังว่าจะ เปิดมาขอโทษนะครับ ผมเป็นคนขี่รถไม่เร็วนะครับ แล้วผมก็จะขี่เลนซ้ายตลอดนะครับ แต่ว่า บางทีเลนซ้ายอ่ะมันอันตรายกว่าเลนขวานะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเลนซ้ายอ่ะเนี่ยเห็นบ้ารถก็สวนมาแล้ว เนี่ยอีกคันแล้ว คือผมไม่รู้ว่า ขับเลนซ้ายอ่ะผมจะชนคนวันไหนนะครับไอ้พวกรถจอดบ้าง เดี๋ยวมีพวกเปิดประตูแบบไม่ดูอะไรบ้าง เนี่ยเจอแล้ว